FM เก้าสิบเอ็ด วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ
คุณฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบมาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
วันนี้จะให้ฟังพุทธวจนะที่ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องของคนพาลและบัณฑิตนะ พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการ ให้ทราบว่าเป็นคนพาล ธรรมะสามประการอะไรบ้างคือ กายกรรม ที่เป็นการเบียดเบียน วจีกรรมที่เป็นการเบียดเบียน มโนกรรมที่เป็นการเบียดเบียน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ให้ทราบว่าเป็นคนพาล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะสามประการ ให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต ธรรมะสามประการเป็นอย่างไรบ้างคือ กายกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน วจีกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน มโนกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการเหล่านี้แล ให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการเหล่าใด ที่ทำให้ทราบว่าเป็นคนพาล เราจะไม่ประพฤติธรรมะเหล่านั้น ส่วนบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการเหล่าใด ที่ทำให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต เราจะสมาทานประพฤติธรรมะเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล อันนี้ก็เป็น บทธรรมที่พระองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องการแยกแยะคนพาลและบัณฑิต ส่วนธรรมที่เป็นการเบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียนทั้งกายวาจาใจเนี่ยนะ มาตรฐานอย่างหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ก็คือเรื่องของศีลห้านะ เป็นกายกรรมวจีกรรมนะที่ไม่ประกอบด้วยการเบียดเบียน นะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกุศลกรรมบถสิบนะ กุศลกรรมบถสิบหรืออกุศลกรรมบถสิบ นะ การที่เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกนะ ไม่ดื่ม สุรายาเมานะ การไม่พูด ยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่มีพยาบาท นะไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องของการ เบียดเบียนหรือการไม่เบียดเบียนทั้งสิ้นนะและถ้าเราสามารถประพฤติ ข้อปฏิบัติได้ตามนี้นะ เราก็จะได้ชื่อว่าเป็น บัณฑิตแต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ก็ชื่อว่าเป็นคนพาลนั่นเองนะ ก็ฝากก็ทำให้กับพวกเราไว้เพื่อนำไปพิจารณาเพียงเท่านี้นะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านแรกฝากคำถามมาเขาบอกว่าอยากเป็นคนที่ป่วยกายแต่ไม่ป่วยใจ ก็เลยขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าเราจะฝึกตัวเองยังไงให้เป็นคนที่สามารถป่วยกายแต่ใจไม่ป่วยอะค่ะ
ผู้ที่ป่วยแต่กายไม่ป่วยใจเนี่ยพระองค์บอกก็คือผู้ที่ ก้าวข้ามปุถุชนภูมิขึ้นเป็นอริยบุคคลนะอย่างน้อยคือโสดาบันบุคคลนะ ก็จะเปรียบเหมือนผู้ที่ถูกยิงด้วยลูกศร เพียงดอกเดียวนะเจ็บแต่กาย ไม่เจ็บที่ใจแต่ถ้าปุถุชนเนี่ยจะโดน เหมือนโดนลูกศรยิงสองดอกคือเจ็บกายด้วยเจ็บใจด้วยนะเกิดการเครียดแค้นเกิดการพยาบาทด้วยนะกายก็เจ็บใจก็เจ็บนะอืมเพราะนั้น เราพยายามฝึกตัวเราเนี่ยให้ ละ ความเห็นผิดความเข้าใจผิดในเรื่องความมีตัวตนในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ หรืออีกอย่างก็คือในตาหูจมูกลิ้นกาย ใจของเรา ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นความไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้มีตัวตนขึ้นมาชั่วคราว นะการมีปัญญาเห็นอย่างนี้ชื่อว่าเป็น ปฏิปทาที่จะทำให้ เกิดการ ถอนความยึดมั่น นะยึดถือในความเป็นตัวตนขึ้นนะ แล้ว <coughs> สิ่งที่เราจะได้ตามมา คือการปล่อยวาง นะความเห็นที่ถูกต้องนะ และความเป็นกุศลต่างๆก็จะเกิดขึ้นกิเลสทั้งหลายก็จะบรรเทาเบาบางลงไปนี่ก็เป็นวิธีแก้นะ
ค่ะ พระอาจารย์คะอีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าเวลาไปร่วมงานศพเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็ ยังยังทำกันเรียกว่าแทบทุกงานเลยก็คือ การเอาข้าวกับข้าวอะไรต่างๆมาตั้งไว้ข้างโลงศพแล้วก็เคาะโลงเรียกให้ผู้เสียชีวิตมามาแบบกินข้าวแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาพระจะสวดนะก็มีแบบไปเคาะโลงเพื่อให้ผู้ที่ตายแล้วเนี่ยได้ฟังพระสวดเขาก็เลยสอบถามว่าการทำแบบนี้คือเข้าใจว่าเป็นความเชื่อแต่อยากจะทราบว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์อะไรไหมคะพระอาจารย์
เออมันก็ดูที่ที่เจตนาเนาะ อ่าถ้าเจตนาเราต้องการมอบให้กับผู้ตายเนี่ยมันจะไปเข้ากับกรอบที่ เอ่อพราหมณ์ผู้หนึ่งเคยถามพระศาสดาว่าเขาเนี่ย ให้ทานเนี่ยนะ กับญาติเขาที่ตายไปแล้วเนี่ยมันจะถึงไหมนะ พระศาสดาก็บอกถึงในฐานะไม่ถึงในอฐานะนะ เขาก็เลยถามว่าฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไรนะพระศาสดาบอกว่าถ้าญาติเธอเนี่ย ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ทานนี้ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานทานนี้ไม่ได้ แต่ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยนะ ทานนี้ก็จะได้ เขาก็ถามพระศาสดาต่อว่าถ้าญาติเขาเนี่ยไม่เกิดเป็นเปรตล่ะใครจะได้ พระศาสดาก็ตอบว่า ญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ เขาก็ถามพระศาสดาต่ออีกว่าแล้วถ้าญาติเหล่าอื่นของเขาที่ไม่ไปเป็นเปรตล่ะ อ่าแล้วใครจะได้ ญาติเขาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครไปเป็นเปรตเลยเนี่ยใครจะได้พระศาสดาบอกว่า ญาติของเธอแม้เหล่าหนึ่งเนี่ยที่จะไม่หลงเหลือเป็นเปรตเนี่ย ไม่มีต้องเหลืออย่างน้อยแม้สักหนึ่งคนแน่นอนนะ เขาก็เลยรับทราบก็บอกอ่ะก็ยังดีนะนะ ว่าการให้ทานนี้ไม่ไร้ผลนะ ซึ่งลักษณะของทานที่พราหมณ์ผู้นั้นให้ก็คือทานที่ไม่มีผู้รับนะไม่มีผู้รับทานนี่ก็คือเงื่อนไขของการที่จะได้ในกรณีของทานที่ไม่มีผู้รับนะ ตอนนั้นก็อยู่ที่ว่า
ค่ะ
เราจะพิจารณากันแบบไหนนะแต่จริงๆก็ไม่มีความจำเป็นนะ เรา ถวายทานในสงฆ์นะอันนั้นดีที่สุดเลิศที่สุดแล้วนะ เพียงพอนะเราก็ได้อานิสงส์มากด้วยนะอื
ค่ะ ฟังพระอาจารย์แล้วก็เลยทำให้ให้สงสัยต่อค่ะพระอาจารย์ว่า ถ้าเราเป็นมนุษย์ในชาตินี้เนี่ยเราทำบาปทำกรรมอะไรเหรอคะพระอาจารย์เราถึงจะไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยคะ
ในการที่จะไปเกิดเป็นเปรตเนี่ย มีพระศาสดาตรัสอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของที่ พระโมคคัลลานะเห็นเปรต นะ อยู่คนหนึ่งที่เป็นร่างหญิงมีรูปร่างน่าเกลียดมีกลิ่นเหม็นเนี่ยนะ แล้ว พระศาสดาก็ทรงรับรองว่าโมคคัลลานะนั้นเห็นจริงก็มีคนไปโจทย์โมคคัลลานะว่าอวดคุณวิเศษไม่มีในตนแต่พระเจ้าบอกว่าโมคคัลลานะเห็นจริงนะ แล้วก็บอกว่าหญิงผู้นี้ เคยเป็นหญิงหมอดูมาก่อน แต่คำเนี้ยนะก็มีการถกกันในบาลีนะว่าเอ๊ะจะแปลอย่างไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย นะถ้าตามพจนานุกรมเนี่ยก็มีทั้งว่า หมอดูหรือว่าในบางสำนักก็จะแปลว่าหญิงแพทย์สยานะซึ่งจะมีอยู่ใน วินัยว่า ถ้าภิกขุเนี่ยนะ ไป มีอะไรเนี่ยนะกับหญิงแพทย์สยาแม้จะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะเนี่ยมีการปรับอาบัติในกรณีของสังฆาทิเศษนะเป็นอาบัติหนักที่ปรงด้วยวาจาไม่ได้ต้องอยู่กรรมอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็แล้วแต่บริบทแล้วแต่ เหตุการณ์นั้นๆว่าคำแปลไหนจะเหมาะสมนะนี่เราก็พิจารณาเป็นเรื่องๆไป
ค่ะค่ะ ส่วนท่านต่อไปฝากคำถามเข้ามาสองประเด็นค่ะพระอาจารย์ ประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มีการเกิดดับที่นี่คือการเกิดคือเกิดเพราะวิญญาณไปรับรู้ดับคือดับเพราะวิญญาณที่เคยรับรู้นั้นดับจึงถือว่าเกิดดับในการรับรู้ของวิญญาณแบบนี้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เขาเข้าใจถูกต้องใช่หรือเปล่าคะพระอาจารย์
ใช่ใช่ถูกต้องด้วยแล้วก็ ตัวธาตุนั้นเองเนี่ยก็เกิดดับด้วยตัววิญญาณเองที่ไปรับรู้ธาตุนั้นตัววิญญาณเองมันก็เกิดดับของมันด้วย ที่พระเจ้าบอกเรื่องของวิญญาณว่าวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนนะ ที่ทรงตรัสว่ารัตติยาจะทิวะสัสสัจจะอัญญเทวะอุปจติอัญญังนิรุชติเนี่ยนะ บอกว่าไม่ว่าจะเป็นกลางคืนบ้างกลางวันบ้างเนี่ย นะสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างเนี่ย อื่นเกิดอื่นดับนะดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับอยู่ตลอดทั้งกลางคืนกลางวันนะนี่คือพระองค์หมายถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณมีการเกิดดับตลอด ส่วนตัวธาตุที่จิต มโนวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยเนี่ย มีได้สี่ธาตุคือรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างสี่ธาตุนี้ ก็ล้วนเป็นธาตุที่เป็นของปรุงแต่ง คือมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่า องค์ประกอบของสิ่งเหล่านี้องค์ประกอบของผัสสะสัมผัสแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตาม ล้วนเป็นองค์ประกอบของสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งสิ้นมีการเกิดการดับเป็นอนัตตาทั้งสิ้น แล้วธรรมชาติที่เกิดจากสิ่งที่ไม่เที่ยงเนี่ยจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร นะพระองค์จึงตรัสอธิบายเอาไว้ในเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีความเที่ยงเลยมันมีการเกิดการดับทั้งสิ้นนะ
ค่ะ เข้าใจว่าประเด็นที่สองที่ฝากมานี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ เนื่องจากเขาเขาถามมาอย่างนี้ค่ะพระอาจารย์เขาบอกว่า
อืม
อ่า อืม ธาตุที่วิญญาณไปตั้งอาศัยอยู่นั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ของมันและมันก็สามารถดับไปได้ตามสภาพของมันได้ด้วยเช่นกันเช่นภูเขาก็ผุพังเสื่อมไปตามเหตุปัจจัย
อ๋อ
นะคะก็เลย สอบถามพระอาจารย์ว่าเขาเข้าใจแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าอะค่ะอยากขอพระอาจารย์ชี้แนะเพิ่มเติมอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะนั้นถ้าธาตุนั้นๆเนี่ยไม่มีวิญญาณไปตั้งอาศัยมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาตินะ เป็นธาตุตามธรรมชาติที่พระองค์เรียกว่าเป็นผืนนานะเป็นประดุจผืนนา ไม่รู้เรื่องอะไรนะ แต่พอธาตุนั้นเนี่ย ถูกวิญญาณไปตั้งอาศัยปุ๊บเนี่ยพระองค์จะเรียกอย่างว่าเจตนาธาตุนั้นมีเจ้าของขึ้นมาทันที นะเจ้าของก็คือวิญญาณ นั่นเอง ซึ่งเป็นวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกนั้นยึดครองอยู่ ซึ่งจริงๆวิญญาณก็เป็นเพียงแค่ธาตุตามธรรมชาติเหมือนกัน แต่มีสัตตานังเนี่ยนะแปลว่าผู้ยึดติดเข้ามายึดถือ จิตมโนวิญญาณ ก่อนครั้งหนึ่งและมายึดถือโดยความเป็นตัวตนแล้วเนี่ย จิตมโนวิญญาณเนี่ยไปตั้งใน สี่ธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างเนี่ยนะหรือดินน้ำไฟลมหรือว่าเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยนะ ก็จะเกิดการยึดถือโดยความเป็นตัวเราของเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นนี่คือความ ยึดถือในความเป็น ตัวเราของเรานะที่สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยมีทั้งสิ้นเลยที่พระองค์เรียกว่าเอตังมะมะคือนั่นของเราเอโสหมัสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเรานี่คือเหตุเกิดของสักกายะหรือสักกายันตะความยึดถือโดยความเป็นตัวตนนั่นเองนะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้ปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
อ่าเจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบค่ะ
FM เก้าสิบเอ็ด วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ